สวัสดีนะครับผมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการเช็คนะครับรหัสผ่านใน Facebook ของเรานะครับผมก็ปกติแล้วเราใช้ Facebook ไปบางท่านอาจจะใช้ไปแต่ไม่เคยล็อกเอาออกเลยนะครับบางครั้งอาจจะลืมรหัสผ่านส่วนนั้นได้นะครับผมก็นะครับวิดีโอนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับวิธีการเช็คกันดูนะครับผม เพราะว่ามีคุณผู้ชมนะครับหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเรื่องนี้พอสมควรนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับผมก็ลองมาดูกันนะครับว่าเช็คกันยังไงนะครับขั้นแรกนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มี Google Chrome ก็ลองไปดาวน์โหลดที่ Play Store กับ App Store ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปเลยครับว่า Google Chrome เนาะโอเค หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ พอเราเข้ามาที่หน้าตาแบบ Google Chrome แบบผมแล้วนะครับ คราวนี้เขาจะมีให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ หรือลงชื่อเข้าใช้ใน Google นะครับ ก็ให้เอาเมลที่เราสมัครนะครับ ผมย้ำนะ เอาเมลที่เราสมัครกับ Facebook ที่เราใช้อยู่นะครับ เอามาล็อกอินในนี้นะครับ ในลงชื่อเข้าใช้ใน Google Google Chrome นะครับผม พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็ให้เราไปที่ข้างบนนะครับ มุมบนที่เป็นรูปคนนะครับ หรือรูปโปรไฟล์นะครับ อ่า เราจะเจออยู่นะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่า พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ก็ให้เรามาดูอีเมลตรงนี้ครับ เขาจะมีเมลตรงนี้ให้เราเลือก เราก็ลองลงชื่อเข้าใช้หรือลองเช็คดูนะครับว่าถูกไหม โอเค หลังจากถูกแล้วให้กดออกไปก่อนนะครับ อ่า พอกดออกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาดูตรงที่จุดสามจุดหรือไข่ปลานะครับ มุมบนฝ่ามือสุดนะครับผม คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับ อ่า พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาดูตรงนี้ครับ รหัสผ่านนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่ารหัสผ่านอยู่ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เราไปตรงนี้ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ ที่เขาเขียนอยู่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีเว็บไซต์ที่เป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม ชื่อนะครับก็คือ Gmail นะครับ ที่เราใช้สมัครกับ อ่า กับ Facebook ที่เราใช้งานอยู่ Account ตรงนั้นนะครับ แล้วสังเกตว่าจะมีรหัสผ่านนะครับ แล้วมีรูปตาเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าเสร็จนะครับ เขาจะมีให้เราป้อนรหัสผ่านนะครับ ของ เครื่องมือถือของเรานะครับอ่าพอตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ ก็จะเห็นรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมขอเบลอไว้นะ ในนี้ในที่นี้ผมขอเบลอไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นรหัสผ่าน Facebook นะครับผมก็ขอปิดไว้ก่อนนะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ผมก็ออกมาละ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เห็นรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอาไปจดหรือเอาไปเมมไว้ที่ไหนก็ได้เพื่อจำรหัสได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มาบอกกันนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ที่ผมมาสอนนะครับ ก็หวังว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันเนาะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือกดติดตามนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนสาระดีๆอะไรนะครับ รอติดตามชมกันได้เลย นะครับ แต่ก่อนจะติดตามชมต้องกดกระดิ่งหรือกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้สาระดีๆแบบนี้ก่อนเพื่อนเลยนะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ